สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบเป็นบ้าน Preeya chanel ค่ะ พี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้องจะพามาทำแกงปลาช่อนใส่บวบนะคะ เป็นปลาช่อนซื้อตามท้องตลาดด้วยค่ะ พี่น้องบ่แม่นปลาช่อนนานะคะ ปลาช่อนหนึ่งตัวล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ความเด็ดความแซ่บอยู่ที่ตรงนี้เลยค่ะ พี่น้องพริกแกงค่ะก็จะมีตะไคร้หอมแดงกระเทียมพริกสดค่ะ ให้เน้นหอมแดงด้วยค่ะ พี่น้องรับรองว่าแซ่บค่ะ แล้วก็บวบหอมค่ะพี่น้องบ้านเฮานี่แหละค่ะ ก็จะมีต้นหอมแล้วก็ใบแมงลักแล้วก็ใบมะกรูดค่ะพี่น้องนะคะ มาค่ะก่อนอื่นคือเก่าคือเดิมค่ะ เรามาทำการผัดพริกกันก่อนค่ะนี่ค่ะ พี่น้องจะเห็นว่าเย้าตำพ่อหยาบๆด้วยค่ะเย้าสบตำละเอียดปานไหนค่ะ หลังจากนั้นค่ะคั่วพริกให้หอมเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าถ้าเย้าเฮ็ดอาหารอีสานประเภทไก่หรือว่าปลาหรือว่าหมูค่ะ พี่น้องเย้าจะคั่วพริกก่อนค่ะ หลังจากนั้นค่ะ วันนี้เย้าทำเป็นปลาค่ะเย้าก็จะเติมน้ำลงไปค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ เติมน้ำให้พอท่วมค่ะ ส่วนปลาช่อนนะคะ พี่น้องเย้าล้างด้วยเกลือด้วยค่ะ เดี๋ยวขอบอกวิธีก่อนค่ะ ล้างด้วยเกลือหั่นเป็นแว่นแล้วก็ล้างด้วยเกลือค่ะ ปลาเราจะขาวสะอาดน่ากินค่ะสมมติมีความข้าวค่ะพี่น้องนะคะ แบบนี้ละค่ะ หลังจากนั้นค่ะรอน้ำเดือดแป๊บนึงค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดค่ะ <coughs> ใส่ปลาช่อน ด้วยใบมะกรูดค่ะพี่น้องเมื่อกี้ไม่ย่อมเบ็ดแบตเบิดนะคะพี่น้องบ่ฮู้ว่าช่วงที่ใส่ปลานะคะแล้วช่วงแรกๆนี่สิได้ยินเสียงบ่นะคะ หลังจากนั้นค่ะใส่ใบมะกรูดแล้วช้อนฟองออกนิดนึงค่ะ <coughs> ฉุนแห้งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ พยายามอย่าให้ถูกตัวปลาลายบันไดค่ะพี่น้องอย่าฝ่าคนค่ะช้อนตะฟองออกซื่อๆค่ะ ดีนะเจ้าแน่มึงไม่ตลอดว่าสั่น สุมีตภาพแต่บ่มีเสียงค่ะ นี่ค่ะช้อนฟองออกให้หมดเลย หอมหวนๆพี่น้อง นะคะ หลังจากนั้นค่ะใส่บวบลงไปค่ะ แล้วก็ปรุงรสค่ะด้วยผงปรุงรสใส่ลงไป นะคะตามด้วยปลาร้าค่ะบวบส่วนที่เหลือค่ะพี่น้อง ปลาร้าใส่แบบสูตร original ต้นตำรับค่ะ แบบในไหเลยค่ะพี่น้อง นะคะ เดี๋ยวจะใส่อย่างนี้ลงไปค่ะ ใส่พอมีรสมีกลิ่นค่ะบ่ได้ใส่แบบว่าคือส้มตำปันใดนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ บวบพยายามให้ถึงความร้อนแน่นิดนึงค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้ บวบเราไม่ดำนะคะ พยายามคน คือบักเขือเนี่ยแหละค่ะพี่น้องเอาง่ายๆบักเขือหาเฮาบ่คนหรือว่าเฮาบ่ไฟเฮาบ่ร้อนคักๆมันก็จะดำเหมือนกันค่ะ เช่นเดียวกับบวบค่ะ นะคะ ค่ะ คนนิดนึงค่ะที่เฮาคนใดคือรอปลาสุกจักคราวหนึ่งนะคะพี่น้องค่อยเอาบวบใส่แล้วสามารถคนได้ค่ะ ปลาเราจะไม่คาว เมนูนี้ขาดอย่างเดียวคือผักชีนะคะ ผักชีลาวบ่มีใส่พี่น้องนะคะ ไปตลาดก็บ่มีค่ะ ก็เลยได้ใส่สิละค่ะ นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวจะต้มให้บวบสุกจักหน่อยนึงค่ะ พอบวบเริ่มสุกค่ะ เราชิมรสหน่อยนึงค่ะ เพราะว่ายอดใส่ผงปรุงรสกับปลาร้าไปแล้วนะคะ ชิมมาว่าเข้มนัวปานใดค่ะ ถ้าเมนูนี่ถ้าเราใส่ผงปรุงรสแล้วชูรสบ่ต้องก็ได้เด้อจ้ะ นี่ค่ะ เอาอยู่เลยค่ะพี่น้องแซ่บ นะคะ ขออนุญาตใส่เกลืออีกนิดนึงค่ะ เพิ่มความนัวนะคะสำนีพ่อค่ะผงปรุงรสใส่แล้วปลาร้าใส่แล้วใส่เกลือลงไปค่ะ ทีนี้ชูรสไม่ต้องค่ะพี่น้อง นะคะ หลังจากนั้นค่ะปิดท้ายด้วย ใบหอมกับใบแมงลักค่ะใส่ลงไปค่ะ นะคะ ใบหอมกับใบแมงลักนี่เก็บสดๆจากสวนในบ้านเท่านี้แหละค่ะพี่น้อง ป้าเป็นตาแซ่บบ่ค่ะ แกงปลาค่อใหญ่นะคะพี่น้องใส่บวบ ขออนุญาตชิมอีกรอบนึงค่ะ สุดยอด แซ่บเอาอยู่เลยค่ะพี่น้อง นะคะ เอาละค่ะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะพี่น้องได้เย่ายกออกไปเบิงให้เบิงมองถึงแจ้งมองบ่ฮ้อนจ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะเมนูอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้องแกงปลาค่อใหญ่ใส่บวบนะคะพี่น้องสดหอนๆแซ่บๆนะคะหอมผักอีตูฮวนฮวนค่ะพี่น้องค่ะแต่ผักชีลาวนะคะถ้ามีผักชีลาวด้วยเอาอยู่เลยค่ะพี่น้องนะคะปลาค่ะยะล้างทำความสะอาดอย่างดีค่ะล้างด้วยเกลือนะคะหมดเมือกหมดเมือนมันค่ะพี่น้องเบิดเลือดนะคะรับรองไว้บ่คาวค่ะก่อนอื่นคั่วพริกให้หอมค่ะเติมน้ำลงไปค่ะแล้วค่อยน้ำเดือดใส่ปลานะคะนี่คือสูตรเด็ดของเย่าค่ะพี่น้องนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่บวบลงไปปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสเกลือนิดหน่อยค่ะ ชูรสยังไม่ได้ใส่ด้วยจ้าใส่บวบลงไปใส่ผักชีโอ้ยใส่ต้นหอมกับผักอีตูนะคะ พี่น้อง แค่นี้เอาอยู่เลยค่ะ พี่น้องแซ่บค่ะนะคะสดหอนๆกินกับข้าวเหนียวนะคะเฮ็ดแจ่วมาอีกจักถ้วยหนึ่งก็แซ่บค่ะพี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องทุกๆทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจ้ะพี่น้องมาค่ะแซ่บๆด้วยกันจ้า